เรามาโอตุ้มกัน
โ
โอตุ้ม
10 20 30 40 50 60 70 90 100
นับถึง 30 หนึ่ง สอง สาม
ไม่เอา ไม่เอา ต้องไปแอบ แอบตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้เราแอบแล้ว ไปหาซามินต่อ โอเคไหม ซามิน เรารู้ว่าซามินอยู่ไหน แต่ฉันไม่บอก โอเคไหม ฉันจะบอกว่าใกล้หรือไกล ตอนนี้ไกลนิดนึง เอ้ย
อุ้ย ตกใจอ่ะ
แต่ฉันคิดว่าซามินอยู่ตรงนั้น
เมื่อกี้ฉันเห็นเธอ ตอนที่เธอบอกว่าฉันทำใช่ไหม
โอเค ไป ไป มีนา มีนา ซัง มีนา มีนา
ไป ต่อไป ต่อไปหนูโอน้อย
โอน้อย ต้ม
อ้าว มาเอาโอตุ้มดีกว่า
โอ
ตุ้ม
10 20 30 40 50 60 70
ถ้ามีเป็น
80 90
จบ แล้วฉันไม่น่ารับเหรอ
แล้วฉันเป็นคนแอบ และคุณก็เป็นคนแอบ
ชามีเป็นคนนับ
มีนา เร็วๆ เราไปสั่งนะ ไปเลย ไปเลย
เห็นเท้าเตชินอ่ะ
ไอ
เตชิน
โอตุ้ม
โอโอตุ้ม
เตชินทำแบบเตชินทำแบบนี้10 20 30แบบนี้นับไปเรื่อย
อ่ะ10 20 30 40 50 60 70 80 90 100
ๆเตชินก็ทำไมใช้ได้นับอีกแล้วอ่ะ
เอาไหม
เอาใหม่ใหม่ใหม่
โอ
เออตุ้มเตชินมันเอาใหม่
10 20 30
ไม่เลยไม่ไม่แต่เป็นตามมีนาเลย เพราะว่ามีนาเพราะว่าเตชินเป็นคนถือกล้อง
โอเค โอตุ้ม10 20 30 40 50 60 70 80 90 100
เตชินเป็นคนถ่ายอีกแล้ว
โอเค
อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20หาแล้วนะเฮ้ยมีนา มินอยู่ไหน
ไม่รู้
หรือแอบซ่อน หรือแอบซ่อนอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย ได้ยินเสียงอย่าอย่า
ไม่เจอ
อุ้ยมีนาจับมีนาจับฟันเหรอเมื่อกี้มีนาจับฟันเหรอ มีนาจับฟันเหรออ้าปากดูหน่อย
ไม่ได้จัด
เห็นเมื่อกี้มันอ้าปาก
โอ
เออ
ตุ้ม
ตุ้ม
ต่อไปตาเตชิน
10 20 30 40 15 16ชามิน
อีกแล้วอ่ะทำไมต้องหนูอีกแล้วเนี่ย
ไปนับ นับ อย่าตาปีเงียบตาปีถ้าจะหนูนะตาปีบอกว่าแต่ฉันไม่ได้อยู่ โอเคไหม
นอนยังไงลูกขึ้นโอ้ยเปลี่ยนหมดเนี่ยไปนอนลูกภาพได้ไง
อะไร
ลุกไปเดี๋ยวนี่ก็ได้ยังไงไม่น่ะ
ไม่นั่นคือโดนตาไม่เห็น
ขอเห็นนี่นะ
ตรงนี้เขาจะไม่เห็นอุซินนะครับ เห็นเขาเจอมีนาเลย
ไอ้เสียเขาโอ้โหเห็นผมมอง อยู่ตรงไหน
มาเลย
ลองหาดูว่าอยู่ตรงไหน
อาจจะอยู่แถวตาก็ได้
รักแล้วตายไปเลยหาเลย
สามินหาเก่นจัน
ก็ตาบอกอ่ะ
ตาคนมีนาบ้านปะเปิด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 อยู่ไหน
ไม่อยู่
อ้าวทำไมเปิดไว้
เฮ้ยทำไมเสียง
ไม่มี